แล้วช่วงนี้ก็เรื่องราวเยอะเหลือเกินนะฮะ
อ่ะก็รู้นี่
เอาเรื่องเบาๆก่อน
พี่ลองดูพี่ลองดู ลองดูลองดู และมันจะไม่มีใครจำวัดได้ดีอย่างเดิม เมื่อเงินที่โอนครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่แค่2-3บัญชี และเมื่อที่วัดไม่เคยจะช่วยอะไร ให้ซึ้งในธรรมสักที ก็ต้องทำใจว่าจากนี้เขาคงหายตัวยอมสึกและชินไปเอง แค่เพียงวัดเดี๋ยว
ได้อย่าเอ่ยชื่ออย่าเอ่ยชื่อ
พอก่อนพอก่อน ตอนนี้เนื้อเพลงไม่เท่าไหร่หยุดเขย่าได้ไหมพี่
โอ้มือ percussion คนนี้ขยันเหลือเกินนะครับ
กวนมาก ความรู้สึกเหมือนคนเลี้ยงงูหางกระดิ่งอยู่ข้างหลัง แล้วเพลงไม่น่าเขย่าเลยกับแงะมีแงะ
แล้วก็ไปสรรหามาเนาะ แต่ละอัน
กูจะรั่ววงนี้ ครับผม
ขออีกเพลง
เอาขอเอาอีกเพลง
ขอเป็นแบบ อัปเดตขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ได้
เรื่องประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับ
โอเคโอเค คนจ่ายเงินเจ็บปวดใจ แค่ไหน บิน4,000แพงเกินไป มาใช่ไหมใครจะรู้คงมีเพียงคำตอบเดียว เพราะข้าปูไข่เจียวที่รักเขาอยู่ในใจแพงกว่าใครๆเจ็บ แค่นั้น เราเหยียบคุกเข้าไปตีนหนึ่งแล้วพี่
ยังไม่เอ่ยชื่อยังไม่เอ่ยชื่อ
ครับ
พี่ก็ไม่ได้ร้องด้วย
พี่เล่นกันแค่ดนตรี
พี่เล่นให้อย่างเดียว
อ้าว
คือพี่อยากจะร้องเหมือนกันแต่ว่าพี่ไม่ทันเนื้อไง
จะไม่เรียกพี่แล้วนะหนึ่ง แหมตัดช่องน้อยแต่พอตัว ตอนเขียนมานะหัวเราะด้วยกัน ตอนเจ็บกูคนเดียวเลย
เอาเรื่องที่แบบเอาฮอตฮอตกว่านี้หน่อยครับ ฮอตฮอตกว่านี้นิดนึง
อย่าหูสิ
หูนี่มันรู้
หูแล้วมันคาดหวังไง
หู หูนี่มันรู้เลยอะ
หูมันรู้อะอ่ะสักหน่อย
ลองดูครับ
จะเปลี่ยนตัวเองเท่าไรก็จนเหมือนเดิม จะเปลี่ยนเท่าไรข้าวของก็แพงเหมือนเก่า โอ้ ต่อให้ทำมากกว่านี้ ตีสี่ก็ยังบ้างาน จ่ายภาษีไม่รู้ว่าเข้าที่กระเป๋าใคร ต้นเหตุทุกวันบ้านเมืองมีเรื่องไม่ดี ต้นเหตุจริงๆเพราะลุงอังเคิลหรือเปล่า
ได้อยู่
ก็อยากให้ลาออกนะ และหากว่าเป็นอย่างนั้น สิ่งที่ฉันจะเปลี่ยน มีเพียงเรื่องเดียวคือเปลี่ยนนายกประเทศอีกแล้วเปลี่ยน
อันนี้ไม่คุกก็เขาเปลี่ยนจริงๆ
อ้าวรู้ว่าไม่คุ้มก็ไม่น่าขอเพิ่มนี่เพลงเมื่อกี้
ได้อยู่นะ
ได้อยู่อะฮะ ผมว่านะเว้ยเอาจริงๆแล้วอะนี่คือการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะ
ไม่ ว่า
อ้าว ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีพี่ ถูกไหมรัฐบาลเขาเล็งเห็นเลือกตั้งครั้งเดียวได้นายก3คนเลยนะพี่ เป็นไง
ถูกต้องครับ
ถ้าไม่ชอบก็ตัดออกไปอันเนี้ย
ไม่ทันแล้วมึง
เอาเหรอ เอ้ยเอาพี่ผมว่าพี่เขาจะไปเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรกันไหมฮะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า quick change ฮะ
แล้วฮะควิกจริงเหรอฮะ ไม่น่าควิกหรอกพี่
ช่วงนี้ อยากจะ ลงไปดูแขกด้านล่างหน่อยครับน้องโอ๊ตครับ เราไปรับแขกด้านล่างหน่อยนะครับ
คือพี่ทำเหมือนผมเป็นเจ้าของคอนเสิร์ตเลยนะฮะ ผมต้องทำทุกอย่างเลยพี่
พี่ถึงบอกว่าพี่อยากมีแบบโอ๊ตสักคนในวงนะครับ
นี่พี่ตรงนี้มีบันไดลงนะ
มีอ่ะเดี๋ยวนะครับโซน B1 อยู่ไหนเอ่ย
พี่กำลังจะชวนผมลงไปแต่สคริปต์พี่อยู่ตรงเนี้ยนะฮะ แล้วเราจะรู้ได้ไงใครอยู่ตรงไหนฮะพี่
อ่ะบอกในหูผมให้หน่อยแล้วกันนะครับ
เชิญพี่นำเลยลงทางไหนฮะลงทางนี้